Neymar กำลังจะกลับมาในเกม FC Mobile เร็วๆนี้นะครับ มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอฟังกันนะครับผม แล้วก็มีอัปเดตกิจกรรมอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาตินะครับที่ต่อจากโปรตุเกสเนี่ยจะเป็นทีมชาติอะไร ก็มีหลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีอัปเดตกิจกรรมในเดือนหน้าด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคิงก้านะครับ อันนี้ก็มีหลุดมาเพิ่มเติมแล้วรอมาดอนนะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่กิจกรรมใหญ่ตรงนี้เลยนะ แคปเลเจนนะครับ แล้วก็มีกำหนดการการ live stream spoil ของ UTOTY ออกมาแล้วนะครับ เขาจะ live stream spoil ในวันที่เท่าไหร่กี่โมงนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ Cookie Land Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ไอ ดี Password หรือ อี ไอ ดี ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at at Cookieland หรือ Facebook Fanpage Cookie Land Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ Neymar จะกลับมาในเกม FC Mobile จริงๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก่อนหน้านี้เนี่ย อี เอ ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ลีกบราซิลถูกไหม Neymar เลยมาไม่ได้ใช่ไหมครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อี เอ ไปซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นก็จะมี Neymar กลับมาในเกม FC Mobile แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆด้วยนะ ที่อยู่ในลีกบราซิลอย่างพวกเดปายและพวกนี้นะครับ ก็จะมีมาเช่นกันนะครับ นี่เลยนะรายชื่อลิขสิทธิ์ลีกบราซิลนะครับที่ อี เอ ไปซื้อมานะครับเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะทีมที่จะมา ก็ซานโตสเนาะทีมที่ Neymar อยู่นะครับอ่ะใครรอ Neymar อยู่นะครับ ก็รอกันได้เลยนะ คือจะมาเร็วๆนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่ากิจกรรมไหนนะ เร็วสุดก็อาจจะเป็นกิจกรรมจินก้านะครับ หรืออาจจะเป็นกิจกรรมหลังจากนั้นนะครับ ประมาณนั้น คือยังไม่ confirm นะว่าจะมาในจินก้าเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีหลุดมานะครับ ว่าทีมชาติต่อไปที่จะมาต่อจากโปรตุเกสเนี่ยจะเป็นทีมชาติอะไรนะครับ ในกิจกรรมเรื่องราวของชาตินะ ก็คือมีหลุดมาว่าเป็นทีมชาติอะไรแล้วจะเข้าวันไหนนะครับ มีหลุดออกมาแล้วนะ ก็คือจะเข้ามาในวันที่ห้าเดือนมีนาคมเลยนะครับ ก็คืออีกนานพอสมควรเลยนะ ทีมชาติที่จะมานะครับ ก็คือทีมชาติโครเอเชียนั่นเองนะครับ ก็รอกันได้เลยนะ ทีมชาติโครเอเชีย คือตัวที่จะมาแน่ๆเลยผมว่าโมดิชแน่นอน เออ แล้วก็อาจจะเป็นมันซูคิดอะไรอย่างเงี้ยไหม มีเป็นร่างฮีโร่อยู่อะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะมานะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ผมพูดไม่ได้เหมือนกันว่าตัวอะไรจะมาบ้าง เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไงถ้ารู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ต่อไปมาดูกิจกรรมจินก้านะครับ มีรายละเอียดหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมบอกไปแล้วนะว่ากิจกรรมนี้จะเป็นยังไงเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการเต้นเนาะไอ้คำนี้คำว่าจินก้าเนี่ย แล้วก็เกี่ยวกับอเมริกาใต้นะครับ ดังนั้นนักเตะที่จะมาเนี่ยก็จะเป็นอเมริกาใต้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มี draft หลุดออกมานะครับเนี่ย draft ตัวที่จะมานี่ก็ตามนี้แล้วนะเนี่ย มีริวัลโด ไอมานะครับ จิบาโตซิวา อิบาโบ โรดิโก แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับ โอ วี อาร์ เนี่ยก็ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะ อันนี้จะเป็น Pool A เนาะ อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะในคลิปก่อนผมก็เลยพูดเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็มีนักเตะอีกสองตัวนะหลุดมาเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะเข้ามาในกิจกรรมนี้นะ จินก้าเนี่ยก็จะเป็นโรนานินโยนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะคือคาร์ลอสอาบาโตนะ โรนานินโยเนี่ยยังไม่ทราบนะว่าจะไปอยู่ตรงไหน โอ วี อาร์ เท่าไหร่นะครับของกิจกรรม ส่วนคาร์ลอสอาบาโตเนี่ยมีหลุดออกมาแล้วว่าจะไปอยู่ตรงไหนของกิจกรรมก็คือจะไปอยู่ในบล็อกนะครับ ก็คือกล่องมหาสนุกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคาร์ลอส อัลเบโตจะมาอยู่ในบล็อก week แรกเลยนะ ก็คือน่าจะเข้ามาในวันที่ ห้า หรือไม่ก็อาจจะเข้าวันเสาร์อะไรเงี้ย เหมือนตอนบล็อกของ ที วาย อ่ะเออที่ชอบเข้าวันเสาร์อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเข้าวันไหน แต่คือมาแน่นอนนะคาร์ลอส อัลเบโตในบล็อกนะครับกิจกรรมจินก้านะครับผม แล้วก็กิจกรรมรอมฎอนนะจะเป็นกิจกรรมเล็กนะครับที่จะมาในวันที่ สิบสอง เหมือนกิจกรรมจินก้าเลยจินก้าก็เป็นกิจกรรมเล็กนะไม่ใช่กิจกรรมใหญ่นะครับ กิจกรรมรอมฎอนเนี่ยมีหลุดมาว่า จะมีให้เราเล่นด้วยนะ เป็น main chapter นะครับ ให้เราเล่น skill game กับแมตช์นะครับ เพื่อที่จะเก็บสะสมอาหารนะ เมนูอาหารก็ตามนี้เลยนะครับ หลายๆคนอ่านแล้วอาจจะไม่รู้จักนะเมนูพวกนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่เคยกินนะไม่ใช่อะไรเออหรือเราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ เพราะว่าเมนูอาหารพวกนี้เป็นเมนูอาหารของคนที่นับถืออิสลาม หรือชาวมุสลิมอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วพอเราเก็บสะสมเมนูอาหารครบตามที่กำหนดนะครับ ก็จะสามารถรับของแจกฟรีได้นะ อันเนี้ยก็มีหลุดมาประมาณนี้เลยนะสำหรับใน main chapter นะครับของกิจกรรมรอมฎอนนะครับ แล้วก็จะมี draft ให้เรา draft กันด้วยนะ กิจกรรมนี้รอมฎอน ก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวอะไรจะมาให้เรา draft กันบ้าง แต่ถ้าให้ผมเดานะก็น่าจะเป็นนักเตะที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นแหละ มีหลายตัวเลยนะ เยอะอยู่นะครับ เดมเบเล่ ด็อกบา ซาร่าอะไรเงี้ยก็นับถืออิสลามเหมือนกันนะครับ คือมีเยอะเลย เออ ลองไป search ดูก็ได้นะครับ ว่านักฟุตบอลคนไหนนับถือศาสนาอิสลามบ้างก็น่าจะมาประมาณนั้นแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะทำการ์ดมาใหม่เลยไหมนะครับ เป็นของกิจกรรมนี้โดยเฉพาะ หรืออาจจะเอาหลาย ๆ กิจกรรมมารวมๆกัน แล้วก็ยัดใน draft ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะว่าปีก่อนๆก็ทำประมาณนั้นนะครับ แพ็คของรอมฎอนอ่ะ คือเอาหลาย ๆ กิจมารวมๆกัน แล้วก็ ใส่เอาไว้ในแพ็คเดียวเนี่ยแล้วก็ให้เราลุ้นกันประมาณนั้น เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ มันยังไม่ได้มีหลุดมานะครับผม แต่ว่ามีมาแน่นอนนะครับ ส่วนกิจกรรม Lunar New Year กับ Future Star นี้ยังไม่ได้มีหลุดมานะครับ ผมก็เลยยังไม่พูดนะ อ่ะก็ข้ามมาที่กิจกรรมนี้เลยนะ ก็คือ Cap Legend นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมใหญ่นะครับ คล้ายๆกับกิจกรรม ที วาย นั่นแหละที่จะอยู่นานๆอะไรประมาณนั้น ถ้าเอาชื่อกิจกรรมนี้ไปแปลนะ Cap Legend เนี่ยมันจะแปลว่าต่อยอดตำนาน สืบสานตำนานอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากนะครับ รู้แค่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่ แล้วก็มีกิจกรรมชื่อว่าอะไรนะครับ เออ แล้วก็เข้าวันไหนนะ มันจะเข้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็จะมีของแจก login ให้ด้วยนะ ของแจก login เนี่ยก็ตามสไตล์กิจกรรมใหญ่เลยเนาะ ถ้าเป็นกิจกรรมใหญ่ก็จะมีแบบนี้เสมอนะครับ ก็มาบอกให้ทุกคนได้รู้กันก่อนนะ ว่าจะมีกิจกรรมใหม่มาเนาะ กิจกรรมใหญ่เนี่ยตอนปลายเดือนหน้านะครับเนี่ยก็คือกิจกรรมนี้เลยนะ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะที่จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับการ live stream ของ อี เอ นะครับ ที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะว่ามีกำหนดการออกมาแล้วเนาะว่าจะ live stream วันไหนเกี่ยวกับ ยู ที โอ ที วาย นะครับ ก็จะ live stream ในวันที่ สาม นะครับ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี นะ อันนี้เป็นเวลาสากลนะครับ ถ้าแปลงเป็นเวลาไทยเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สาม ตอน ห้า ทุ่มนะครับ ในวันที่ สามเนี่ยที่เขา live stream ก็จะมี live stream เกี่ยวกับกิจกรรมจินก้าด้วยนะ กิจกรรมจินก้ามันยังไม่เข้าเนาะมันเข้าวันที่ห้านะเขาก็เลยจะพูดเรื่องจินก้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวไงก็เราดูรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมจินก้ากันได้อีกทีหนึ่งใน live stream นั้นเหมือนกันนะครับ ผมว่ากิจกรรมในเดือนกุมภาเนี่ยเยอะมากเลยนะ ดูตรงนี้นี่มีตั้งกี่กิจใช่ปะจินก้ารอมาดอน Lunar New Year Future Star ไหนจะกิจใหม่อีก ไอ้ Cap Legend นะครับ รวมๆนี่คือ ห้า กิจกรรมเลยนะ ดีมันไม่มีกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับในวันที่ สิบสี่ อะไรเงี้ย ก็คือถ้ามีมาอีกก็คือ หก กิจกรรมเลยนะภายในเดือนเดียวนะครับ คือมันแปลกๆไหมทุกทีมันเยอะขนาดนี้ไหมเดือนกุมภาผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะปีที่แล้ว คือกิจกรรมเยอะเนี่ยผมไม่ว่าหรอก แต่ว่าช่วยทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหม คือตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปเล่นเกมเนี่ยแทบไม่มีอะไรทำเลยนะ วันๆหนึ่งก็แค่ได้อะไร draft กด rank อะอย่างมากประมาณนั้น อย่างอื่นก็แทบไม่มีอะไรให้ทำเลยนะ ตัวกิจกรรมก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้น ผมว่าพอทำ quest ทำอะไรเสร็จ ซึ่งแป๊บเดียวอ่ะมันก็ไม่มีอะไรให้เราทำแล้วอ่ะ คือคอนเทนต์ในเกมแม่งโคตรน้อยผมว่าตอนเนี้ย หรือว่าเขายัดกิจกรรมมาเยอะๆเดือนหน้าเพราะว่าเห็นว่าคอนเทนต์มันน้อยด้วยวะเออก็ไม่แน่นะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันผมว่า ยังไงก็ให้โอกาส อี เอ ก่อนแล้วกัน ผมให้โอกาส อี เอ อยู่แล้ว ปรับปรุงแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นนะครับ ถ้ามันดีขึ้นผมก็พร้อมที่จะเล่นพร้อมที่จะเติมอยู่แล้วเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีอารมณ์เล่นเท่าไหร่นะ หาเกมอื่นเล่นบ้างอะไรบ้างนะครับ พักๆบ้างเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวไงก็รอดูอัปเดตเพิ่มเติมกันอีกทีแล้วกันนะ ข้อมูลของเกมผมก็ยังทำต่อเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้เลิกเล่นเกมนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะ ช่วงนี้ YouTube ก็ไม่ค่อยดันคลิปด้วย เออ ยังไงก็ช่วยๆกันนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกว่าครึ่งเลยที่เข้ามาดูคลิปผมก็ช่วยๆกันด้วยนะครับ เป้าหมายผมก็ยังเหมือนเดิมนะหนึ่งแสน subscribe ภายในปีนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอด แล้วก็ดูคลิปจนจบจนถึงตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย